ครับ เดี๋ยว เรามาดูเปลี่ยนกรองอากาศ ด้วยตัวเองก็ไม่มีอะไรมากของ Honda City มันจะเป็นคลิปล็อก เปิดออก เปิดออก โอ้โห ก็พอควรดำเลยแหละ <laughs> ก็ซื้ออันใหม่ก็ไม่มีอะไร ซื้อแกะใส่ตรงรุ่น Honda City ปี 13อันนี้ง่ายๆทำด้วยตัวเองได้ครับ ไม่ต้องให้จ้างก็ได้ แล้วก็ไปซื้อร้านอะไหล่มา เนี่ย แล้วก็ ใส่กลับ ไม่มีอะไร โอเคนะครับ